ท่อร่วมไอดีตัวนี้นะครับ กว่าจะหาวิธีถอดได้ยากมากนะครับ มันจะมีคลิปล็อกของสายน้ำมันที่มันติดอยู่ด้านล่างนะครับ ฝั่งหน้าเครื่องนะครับ ต้องถอดคลิปล็อกของสายน้ำมันตัวนี้ออกก่อนนะครับ จะทำให้ถอดง่ายขึ้นกว่าเดิมนะครับ ตัวนี้มันจะติดตัวนี้แหละนะครับ คลิปล็อกตัวนี้ก็เอานิ้วมือกดสองด้านแล้วก็ยกขึ้นได้เลยครับ ก็จะทำให้เราเอาท่อร่วมไอดีออกง่ายขึ้นครับผม เวลาเสียบ เวลาเสียบนะครับ แล้วก็แค่เสียบลงไปเฉยๆนะครับ แค่นี้นะครับ เวลาถอดก็เอามือกดทั้งสองด้านแล้วก็ยกขึ้นได้เลย แค่นี้ครับ คุณก็จะถอดท่อร่วมไอดีออกง่ายขึ้นกว่าเดิมนะครับ สำหรับใครที่อุด EGR นะครับ แล้วก็ล้างท่อร่วม ไอ ดี เอง บางครั้งจะติดปัญหาถอดท่อร่วม ไอ ดี ชุดตัวนี้ถอดยากนะครับ ถอดไม่ออก ดังนั้นสิ่งที่จะต้องถอดออกนะครับ คุณก็จะต้องรื้อพวกชุด EGR ออก แล้วก็มันจะติดท่อน้ำมันตัวหนึ่งนะครับ ที่ถอดยากมาก ซึ่งก็คือท่อตัวนี้ ดังนั้นคุณจะต้องเอามือลงไปกดกิ๊บล็อกตัวนี้ก่อน แล้วก็ดึงท่อน้ำมันขึ้นมานะครับ มันถึงจะไม่ติดกับท่อร่วม ไอ ดี ตัวนี้นะครับ ไม่อย่างนั้นคุณจะถอดยากมากนะครับ บางคนอาจจะกลัวมันหักนะครับ แต่ว่าท่อตัวนี้ถอดค่อนข้างง่ายอยู่ แค่กดลงไปสองข้างอย่างเงี้ยนะครับ มันจะเป็นกิ๊บล็อกกดสองด้านนี่นะครับ กดง่ายนะครับตัวนี้กดลงไปแล้วก็ดึงขึ้นมาได้เลยนะครับ